So, the Ratmen are building a bomb. Have a care, bombs away. All this trouble.
Doesn't look finished. Maybe we can destroy it.
สวัสดี วันนี้จารย์ไหลก็จะมาพูดถึงด่าน Devious Delvings ที่เพิ่งออกมา โดยวิดีโอนี้ก็จะพูดถึงด่านนี้แหละ แบบหมดไส้หมดพุงไหมก็หมดไปเยอะอยู่ หนังสือครบ challenge ได้ และที่แน่ๆ ความรู้สึกการเล่นครั้งแรก และความรู้สึกของด่านนี้โดยรวมเลย ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะมีคอนเทนต์แนวนี้ออกมาให้ดูเรื่อยๆ ตลอดเวลาเลยนะครับ ในส่วนของหนังสือนะครับ หนังสือทั้งหมดก็จะอยู่ชั้นใต้ลิฟต์ซึ่งเปิดมาจากลิฟต์ปั๊บหันซ้าย เราก็จะเจอวงนี้ วงนี้เดินเข้ามาหนังสือสองเล่มจะอยู่ที่นี่เลย หนังสือ tome ก็คือตามทางกระโดดลงมา ก็จะเจอหนังสือ tome ที่หนึ่ง ส่วนกลับไปที่เดิม แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนจากเดินตกลงข้างล่างกลายเป็นเดินขึ้นบันได เราขึ้นบันไดและกระโดดตามวิดีโอนี้ แต่ละตามทางกระโดดข้ามวงล้อเราก็จะเจอกับกริมที่หนึ่ง ส่วนวิธีการลงที่ปลอดภัยเนี่ย หลังจากที่เรากระโดดข้ามมาแล้วตอนลงอ่ะให้ชิดขวา ถ้ากระโดดถ้ากดกระโดดเมื่อไหร่แตก ถ้ากดเดินโอกาสรอดสูงกว่า ก็เดินชิดขวาเอาจะรอดไม่เสียเลือด ส่วนคราวนี้จะถึงกับกริมที่สองกริมที่สองมีวิธีเก็บสองช่วงเวลา ช่วงที่หนึ่งคือก่อนทำอีเวนต์ ช่วงที่สองคือหลังทำอีเวนต์เสร็จ ก่อนทำอีเวนต์เราก็ต้องกระโดดตามนี้ จากจุดอีเวนต์สุดท้าย อีเวนต์ที่สี่ อีกวิธีหนึ่งคือเราทำทั้งสี่อีเวนต์เสร็จเลย เราสามารถเดินดุยๆมาเก็บได้เลยโดยที่ไม่ต้องกระโดด แต่ข้อเสียก็คือเราจะต้องเหยียบน้ำ ก็อยู่ที่ชอบไม่ชอบนะ ส่วนสำหรับหนังสือเล่มที่หนึ่งเนี่ยหนังสือเล่มที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเอาจุดที่เดินง่ายที่สุดก็คือ จากอีเวนท์ที่หนึ่งเดินชิดซ้ายเจอแน่นอน แต่ถ้าเราทำอีเวนท์ที่หนึ่งเสร็จก่อนนะ มันจะมีปัญหาตรงที่น้ำมันจะขึ้น แต่อีเวนท์ที่หนึ่งเสร็จเรายังเก็บของได้ อีเวนต์สองเสร็จเก็บไม่ได้แล้วนะ ส่วนหนังสือเล่มสุดท้ายจะอยู่ตรงทำอีเวนต์ทั้งสี่อีเวนต์เสร็จ มันจะอยู่ตรงใต้บันไดสำหรับในส่วนของ Challenge Challenge นั้นมีอะไรบ้าง มีอยู่แปด Challenge โดยที่ห้า Challenge จะเป็น Challenge ผ่านด่าน ผ่านด่านในระดับความยากก็คือ Recruit Veteran Champion Legend Cataclysm ห้าอย่างครบ โดยที่ถ้าอยากได้กรอบทำแค่ถึง Legend ก็พอ ส่วนอีกสามอย่างจะมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือมันมีอีเวนต์ห้าอีเวนต์ในตอนแรกเนาะ อีเวนต์พังน้ำอ่ะทำให้น้ำขึ้นอ่ะ มีห้าอีเวนต์ เราต้องทำตั้งแต่อีเวนต์แรก คือลงลิฟต์ปั๊บเริ่มเวลานับเลยห้าอีเวนต์ภายในสี่นาที สามารถทำง่ายๆในระดับ Recruit ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ ทำคนเดียวก็ทำได้เหมือนกัน ได้ลองแล้ว ส่วนอันดับที่สอง ไอเนี้ยสำคัญมากในการเอากรอบ ก็จะเป็นเล่นจบด่านโดยที่ไม่เหยียบน้ำเขียวเลย การไม่เหยียบน้ำเขียวไม่ยากมาก แต่มีวิธีผ่านง่ายๆครับ มีสองอย่าง ถ้ามันแก้วิธีนี้ใช้ไม่ได้ก็คือออกเกมเข้าใหม่ quest เสร็จหมดแล้ว เดินขึ้นชั้นบนแล้ว เกมจะจบแล้ว ออกบอกเพื่อนขอออกห้องก่อน แต่จอยมาใหม่ ได้ฟรี ไม่รู้ว่าแก้ยังนะ กับวิธีที่สอง เราไม่ไปไหนเลย เราไม่ทำ quest เราแค่เดินไปหาเพื่อนแบบนิดนึง และเราจะอยู่โซนที่น้ำสูง ไม่อาไม่ถึงโซนเดียว ก็ยืนอยู่ตรงนั้นเอาตัวรอดได้หนีไปเลย ก็พูดง่ายๆจะเรียกว่าส่งเพื่อนก็ได้ แต่เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดจริงๆ ส่วนต่อมาก็จะเป็นตีเห็ด มันจะมีเห็ดตั้งห้าสิบชิ้น โดยที่เห็ดมันก็เนียน เห็ดอยู่ในด่านทั้งหมดห้าสิบชิ้น ตบให้ครบเอาละกัน ถ้าถามว่ากรอบได้กรอบอะไร ดูสิ เฮ้ย เฮ้ย เห็นปะ กรอบโคตรสวย ดูมันสิ ท่านกรอบมันหมุนได้ด้วย มันไม่ใช่ไฟล์กรอบโง่ๆ มันเป็นกิฟต์แบบหมุนๆ อุ้ย อยากได้ปะล่ะ อยากได้ก็ไปตีเห็ดเล่นป่ะ ตูไม่จำตำแหน่งให้หรอกนะ ขี้เกียจ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเล่น gameplay ครั้งแรกของผม และอธิบายความรู้สึกเกี่ยวกับด่านนี้ทั้งหมดเลยแหละครับ ในส่วนของความรู้สึกด่านใหม่เนาะ อุ้ย your first impression อ่ะบอกเลย เป็นครั้งแรกที่ด่านเนี้ยเคยเอาพื้นที่ของด่านเก่าอ่ะมาใส่ต่อ ซึ่งเปิดมาหลังจากที่เห็นว่าเราอยู่ชั้นใต้ดินของด่าน Forsaken Temple ส่วนตัวบอก เฮ้ย โอ้ ดีว่ะ มันต่อเป็นด่านเป็นต่อกันจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ด่านที่แบบว่า เอ้ย กูเดินจากที่เนี้ยแล้วกูไปที่นั่นต่อ เหมือนแยกโซนเลย เหมือน warp zone อันเนี้ยเป็นการต่อกันจริงๆ แล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าติดตาม ใช้คำนี้เลยนะว่ามันน่าติดตาม เป็นครั้งแรกที่เล่นด่านของ Vermintide รู้สึกว่ากูอยากรู้ว่าด่านต่อมาเป็นไง เป็นครั้งแรกจริงๆ และหลังจากที่เดินมา กูเห็นระเบิด แต่พูดตรงๆ รอบแรกตัวมองไม่ออกเป็นระเบิดนะ ตัวมองอะไร อะไรอ้วนๆดุยๆไปวะ ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ตอนแรกที่เล่น เพราะตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บรายละเอียดเล็กๆอยู่แล้ว นิสัยเสีย ใช้คำว่านิสัยเสียเลย แต่คือเป็นคนที่ถ้าฮุกเมื่อไหร่ ติดอารมณ์อ่ะ กูจะตั้งใจ ซึ่งตอนนั้นกูยังแบบ มันก็ด่าปกติแหละ ไม่มีอะไรหรอก แต่พอลงเท่านั้นแหละ กูแบบ ฮะ ทำอะไรวะเนี่ย ทำไมกูหลงไปได้สักทางเลย กูหลงแน่นอน ซึ่งใช้กันนี่ กูหลงจริงๆ เล่นรอบแรกคือกูหลงมาก แล้วมันอร่อยนะเว้ย มันการหลงที่อร่อยมาก เพราะว่าด่านอ่ะ มันให้อารมณ์คล้ายๆกับด่านที่เป็นด่านเปิดกว้าง และเราสามารถเดินแบบเดินได้อิสระ แค่ไปทำ quest แรก แล้วก็เดินทำ quest อีกสามอันก็จบแล้ว บรรดาว่าเป็นด่านกว้างที่ให้อิสระในการเดินค่อนข้างสูงมาก ซึ่งเกมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ใน Vermintide สอง Vermintide หนึ่ง และ Left four Dead แน่นอน เราจะเคยนึกภาพออกได้ อย่างเช่นด่านโยนน้ำมันอย่างเงี้ย โยนน้ำมันใส่เครื่อง หรือว่าถ้าเป็น Vermintide หนึ่งก็คือโยนถังน้ำมันอะเข้าเรือ ซึ่งโยนเข้าเรือของ Vermintide มันระยำมาก ใช้คำนี้ละระยำจริงๆ คือแค่โยนก็เหนื่อยแล้ว โดนตีอีกระเบิดอีก แล้วต้องนั่งดูมอนที่แม่งกรูมาอีก โอ้โหอร่อยเหนื่อยมากเว้ย แต่มัน มันเหนื่อยแต่มันสำหรับ Vermintide ภาคหนึ่งนะซึ่งส่วนตัวกูคิดถึงด่านแบบนั้นเว้ยไม่ได้เจอเกมไหนที่ทำด่านแบบนั้นมาพักใหญ่ๆละ จนกระทั่งเฮ้ย Vermintide มันทำ ก็เดาว่ากูรักอยู่ เรื่องนี้กูรักเลย แต่พอลงมาหลังจากที่ลงมาแล้วเราหลงกลายเป็นหนูตายอยู่ตรงนั้น <laughs> เด็กหลงอ่ะ ก็ได้เห็นว่าเฮ้ย ภารกิจแรก และตำแหน่งหนังสือมันอยู่ไหนกันภารกิจแรกทำยังไง ถ้าถามว่าตัวตนเป็นคนยังไง side quest นำร่องครับ main quest กูทำทีหลัง ตูนั่งหาหนังสือ และการหาหนังสือเป็นการหาหนังสือครั้งแรกซึ่งตั้งแต่เล่นมาปกติคนที่จะเจอจะเป็นเพื่อนกูก่อน นานๆทีตูจะเจอมั่วเดินมั่วไปเจอหนังสือก่อนชาวบ้านเพราะตูเป็นคนที่เรียกว่าหลง ด่านเนี้ยเป็นด่านแรกที่ตูเล่นรู้รู้สึกฟินมากกับการหาหนังสือเว้ยเพราะกูหาเองได้หมดทุกเล่มกูแบบอู้ แล้วหนังสือเล่มแรกที่เจอเจอล่ะ ถ้าจำไม่ผิดคือกิมหนึ่งเอ้ยกิมสองกูแบบฮะ กิมอยู่นี่ดิ และคือเป็นการเดินมั่วและดูทำไอเนี่ยน่าจะกระโดดได้แล้วพอกระโดดได้มันโคตรฟิน แล้วไปสุดท้ายแล้วโอ้เย่กูเจอกิมหนึ่งเป็นความรู้สึกที่โคตรฟินเว้ยในการได้หาเหมือนหาอะไรครั้งแรกจริงๆซึ่งเกมเนี้ยถ้าขยันก็คือทำอย่างเงี้ยมันจะสนุกนะ แต่หลายๆด่านมันเชี่ยจริงๆหลายๆด่านมันแย่เกินไป อย่างเช่น War Camp อย่างเงี้ยจุดเปิดมากระโดดกิมกระโดดสามทีใครจะรู้ว่านั้นให้กระโดดได้ กระโดดสดๆยังกระโดดไม่ค่อยจะติดเลยกระโดดยากชิบหาย ตามนั้นนะแต่ด่านเนี้ยจุดแต่ละจุดมองได้ มองแล้วพอเห็นว่าเอ้ยมันน่าจะไปได้นะ นับว่าเป็นการวางหนังสือที่ไม่โหดร้ายและน่ารัก ตูเลยค่อนข้างชอบและสำคัญที่สุดก็คือพอน้ำพวกน้ำมันขึ้นอะไรเงี้ย กิมสองไอ้กิมที่ต้องกระโดดข้ามไปยากๆเนี่ย แม่งเดินดูๆไปเก็บดิกูแบบเฮ้ย มันสุดยอดว่าทำแบบนี้ได้ และย้อนกลับไปที่กิมหนึ่งไอ้ที่หนังสือเล่มหนึ่งทมเล่มแรก ที่ควรจะเป็นเล่มแรกอะนะอ่าที่อยู่ข้างๆของอีเวนต์หนึ่ง ลืมไปเก็บ ทำ quest สามที่เสร็จแล้ว เดินไปอ้าวชิบหายเก็บไม่ได้ก้มไม่ถึงกูแบบเฮ้ย <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบปั่นประสาทมากตอนที่โดนครั้งแรกอ่ะกูแบบเออฮาดีว่ะฮาโอเคด่านก็น่ารักน่ารักกันไปมาคราวนี้พูดถึงเรื่องอีเวนต์หน่อยละกันเนาะอีเวนต์เนี่ย อีเวนต์แรกซูนหมั่นไส้หมั่นไส้ เดินเข้าไปแล้วเกิดอะไร อะไรวะหมุนหมุนอะไรของมันวะมึงหมุนทำไมอ่ะอ่ะกูตีก็ได้ แล้วกูนั่งตีมันอ่ะตีจริงจังเลยเว้ยสองรอบในด่านแรก แล้วก็เพิ่งสังเกตทีหลังดูว่า อ้าวมันแค่รอมันหมุนเสร็จก็เสร็จแล้วนี่ แล้วกูตีทำไมอ่ะ ความรู้สึกเขางอกขึ้นมาอีเกมมึงไม่สอนกูไม่อะไรอีกแล้วนะหน้าหมั่นไส้จุงเบย <laughs> ส่วนอันที่เหลืออีอีเวนต์สองสามอีเวนต์สี่ก็เหมือนเดิมมันก็คืออีเวนต์แรกกันแหละอีเวนต์สี่อีเวนต์สองสามก็แค่ตีธรรมดามันไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือน่าตื่นตาตื่นใจขนาดนั้น ในการเล่นรอบแรกเพราะว่าเล่นรอบแรกมันเล่นเบตตี้ไง มันไม่ได้สังเกตอะไรจริงจังหรอก แต่ความรู้สึกหลังเล่นทูโซโล่ยังมีต่อ เลวแน่นอน หลังจากพอทำ quest เสร็จปั๊บเดินเอ้ย เดินตรงกลางเสร็จ ตีเอ้ย แล้วก็เพิ่งรู้สึกตัวว่าน้ำมันขึ้นจริงจังเลยเว้ย ขึ้นหนักมาก ก็ตอนเคลียร์สุดท้ายนั่นแหละ เดินขึ้นมาบอก เฮ้ยเฮียน้ำเขียวน่ากลัว เจ็บน้ำไม่ทำกูเจ็บ แต่พอเดินขึ้นไปเสร็จปั๊บก็คือนรก เป็นจุดที่เรียกว่าอีเวนต์นรกที่สุดถ้าเกมเอามาไหม กูเรียกว่าติด top ได้เลย ถ้าเล่นตัวโซโล่นะ เล่นคนเยอะๆไม่มันไม่เครียดเท่าไหร่หรอก หลายๆคนอ่ะมันไม่ค่อยตายหรอก เพราะว่าตายแล้วมีคนช่วย ช่วยทัน แต่พวกเนี้ยมันเยอะมากๆ มันเยอะแล้วมันน่ารำคาญแล้วมันมารอบตัว มันมันรุมสกรรมอ่ะ มันรุมสกรรมได้โห เรียกว่าเขาว่าเลวเลย และที่ก็แคบ นับว่าเป็น area ที่ค่อนข้างจะจังไรมากระดับหนึ่ง แต่ก็ โอเค พอรับได้ แล้วพอเดินต่อไปล่ะ เจอบอส ไอ้เรื่องบอสไอ้ลานบอสอ่ะมันพอมองแล้วพอมองออกเว้ย ว่าเจอบอส แต่ที่ฮาเนี่ย คือ เฮ้ย บอสกลัดบอสเนี่ยนะ บอสมี buff ไอ้นี่ไม่ใช่ Chaos Way นะ กูอยู่ผิดโหมดปะเนี่ย แล้วบอสมีกลัดเชื่อล่ะ Raging โกรธ พี่โกรธใครมาครับ บอกกูที พี่จะห้าวอะไรขนาดนั้น ก็สงสัยว่าคืออะไร และสงสัยกว่า บอสพร้อมฮอตพร้อม special จริงดิ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงที่แม่งมาเอาทุกอย่างพร้อมกันเลยทำให้เล่นค่อนข้างจะตึงมากในการเล่นตัวโซโล่หรือเล่นกับทีมอ่ะก็ตึงอยู่นะที่ถ้าทีมหลายๆครั้งเวลาเล่นไม่รู้เรื่องอ่ะเอ้ยบอสตีบอสลุมตีเลย เฮ้ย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  เวลาตีบอสสลับเอาส่วนหนึ่งไปเคลียร์แทสเอาแค่คนหรือสองคนไปตีบอสพอเพราะว่าเผลอตีบอสคนเดียวพอให้คนตีบอสอะล่อบอสอยู่กับที่ แล้วคนที่เหลือไปเคลียร์ให้เกลี้ยงๆสะอาดสะอาดแล้วค่อยมาช่วยกันตี ตามหลักควรจะเป็นอย่างนี้ ก็แตกกันสิครับไอคนที่ไม่รู้งานเนี่ย วิ่งตีตัวบอสไอ้เหี้ยโดนตีหลัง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 ตายทั้งตี อารมณ์อย่างเงี้ยก็มีแล้วกูก็เห็นคนเป็นด้วย กูก็ช่วยเคลียร์แท้สุดๆแล้วนะตายสามคนเพราะโดนแท้ตี ก็นะว่าเป็นอะไรที่โหดร้ายอยู่แต่โหดร้ายกว่านั้นคืออะไร Raging ของบอสเนี่ยมันทำอะไรได้ อึดขึ้น เซไม่ได้ ตีแรงต่างหากตอนเข้าโหมดสีแดง <coughs> กูแบบ oh shit กูปาระเบิดไปจะล่อให้แม่งมาหากูเพราะกูรอบอสเอากูพร้อมกูเอาแทสกูเอาไหวเว้ยแต่คนในตี้มันเอาไม่ไหว แม่งไม่เส ตูแบบ oh shit และทีมก็เลยแตกกันสามคน <laughs> พยายามรอดแล้วนะกูปาระเบิดไปใส่แล้วนะไม่ไหว ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกปั่นดีอย่างเช่นตอนท้ายสุดอย่างเงี้ยมันมี bug ปั่นๆน่ารักอย่างเช่นอ่า Battle Wizard เดิน skip event ไปเลยแบบ bye bye เพื่อนตีกันเองนะกูไปแล้วอันนั้นก็ปั่นดี สาระ skip event ได้เล่นๆแบบเมินๆเพลินๆก็นับว่าฮาดีสำหรับบอสตัวนี้
อะไรสักอย่าง
แต่คราวเนี้ย พูดในเชิงของตอนที่เล่น Two Solo ตอนที่เล่น Two Solo อ่ะมันได้สังเกตจริงๆเว้ย ว่าอะไรเป็นยังไงทำยังไงที่ไหนอย่างไร จะบอกว่าเกมนี้มี flaw หนักมากหลายอย่าง flaw ที่หนึ่ง พื้นที่ชั้นล่างสุดไออีเวนต์หลักอ่ะ มีจุดกระโดดและติดเยอะมากเกินสี่จุดกูใช้ว่าสี่แล้วกันขั้นต่ำเดินไปติดปั๊บตายถึงรอด ถึงจะได้เกิดใหม่ให้ชาวบ้านชุบอันเนี้ยจุดแย่ที่สุดแบบแย่มากซึ่งไม่ควรเกิดเยอะ และมีประมาณสี่จุด อย่างที่สองแผนที่ที่เอ้า มีพื้นนี่กระโดดไปปั๊บไอเชียแม่งจับพิวแม่งจับห้อย กูแบบฮะ นี่กูตกอะไรอ่ะ ขากูเหยียบพื้นแล้วนะกูตกอะไรบอกกูทีดิ
ค่อยๆกระโดดเนี่ยเห็นป่ะ
สามตรงรอน้ำ รอน้ำขึ้นในเข้าไปโซนตรงกลางเข้าไปอีเวนต์ห้า กูลงได้ มึงควรจะมีทางกั้นไว้ก่อนให้ค่อยให้ลงตอนเสร็จแล้วแต่ไม่เป็นไรพอรับได้ ความฮาคือถ้ากระโดดข้ามไปแล้ว และน้ำมันขึ้นเต็มแล้วเราเดินอยู่ใกล้ขอบบันไดขอบหนึ่ง แม่งจับเราลง
โอ้ยไม่ได้เอ้ยแต่น่าจะไม่ได้
แม่งจับเราเหมือนห้อยทันทีก็อะ ทีมมันจะแตกเพราะตอนนั้นแหละเพราะเกมมันบั๊ก ด้านรำคาญชิบหาย อะไรคือสิ่งที่ไม่ชอบ
แต่ เอ เอฟ แม่ง drop หนักอยู่
ส่วนอย่างสุดท้ายคือการ spawn ของมอนการเกิดของศัตรูด่านนี้เป็นด่านที่ระยำที่สุดตั้งแต่เกมนี้เคยทำมาใช้คำนี้จริงๆระยำที่สุดเพราะอะไร เกิดต่อหน้าบ่อยไหมมาก เกิดลับหลังบ่อยไหมก็เรื่องปกติแต่เกิดลับหลังที่เกิดลับหลังแล้วบักอะ เยอะผิดปกติ ปกติเวลาเกมนี้มา special มาสองสามตัวอย่างเงี้ยโดยตามหลักจริงๆนะ
ได้เหรอไปต่อดิ
ถ้าเป็น special ที่มาแบบป่าๆตามอีเวนต์มันจะไม่เกินสองตัวประเภทละสองตัวเช่น assassin สอง hook สองไฟสองอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้เกินแบบนี้ ตัวเล่น two solo มันขึ้น assassin ขึ้นหกแบบ assassin แอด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 หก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 แบบฮะฮะฮะ กูเล่นโคตรหลอนเลยเว้ยมันจะมาเอ้ยแล้วกูนั่งระแวงอะสรุป assassin ผมมากี่ตัวตัวเดียว hook ตัวเดียว แล้วที่เหลือมีไฟแรด กับ Gatling กูแบบ หมดแล้วใช่ไหมหมดจริงนะระหว่างที่หลอนหมดจริง ต่อมา ไม่มีทรายอะไรทั้งนั้นไม่มีสัญลักษณ์บอกไม่มีคำแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้นว่า Elite เป็น horde กำลังมา จากการพังอีเวนต์สามถ้าเทียบอีเวนต์ไอ้ที่มันพังพื้นอะนะ อีเวนต์สามถ้าว่าทำไมทำไมอีเวนต์สามเมื่อเราพังเสร็จปั๊บจะมีกอง Elite หนูเกราะอาจจะมีหนูเกราะธรรมดากับหนูเกราะโลกมาพร้อมกันเซตละสี่ถึงห้าตัวประมาณ สามถึงสี่ เซต
เนี่ยกูยืนแบบ
ไม่บอกไม่เงียบกริบอยู่ดีๆไม่เดินดุยๆเลย
ผิดเข้าคิวไม่ได้แล้วอะ
คือกูเคลียร์ map หมดเกลี้ยงแล้วไง กูเดินรอบโลกแล้ว ถ้ามี horde มากูเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้ามี special มาเข้าใจเพราะมันเป็น timer แต่ elite มาจากไหน แม่งหลอนแบบหลอนมากเลยมึง
แต่กระโดด
กูเล่นโอ้ยเชี่ย
มันกระโดดซ้ายหรือกระโดดขวาวะ
เอาจริงดิ น้ำตากูจะไหลอะ เพราะกูต้องหลอนมันไม่พอ special ก็ bug ขึ้น bug ลงโคตรบ่อยอีก เครียดเว้ย เครียดจริง แล้วหลังจากนั้นพอขึ้นชั้นบนสุดก็คืออ่าที่เล่นตัวโซโล่
เอออ๋อ
ขึ้นชั้นบนสุดก็อาจจะเห็นภาพไพโลตายสักทีหนึ่ง
เออ ดีเว้ย
มันมาทุกด้านจริงๆ
เปิดมาไม่เจอเราเจอหนังสือสองเล่มเจอจิมเล่มหนึ่งแล้วเชี่ย
สเป elite มาทุกด้าน special มาทุกด้าน กูเคลียร์ไม่ทัน
พอแล้วกูขี้เกียจกระโดดไอ้สัตว์ไม่ไหวละ
ใช้คำว่าเคลียร์ไม่ทันแบบไม่ทันจริงๆ เล่นลูกตุ้มกูยังไม่รอดเลย
ค่อยรอบหน้าแล้วกันกระโดดอ่ะ
กูแบบ โอ้ยโน คุณพี่ท่านทำไมทำร้ายกันอย่างนี้
ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
น้ำตากูจะไหลอะมึง โดนแบบหัวร้อน เป็นด่านที่แบบโคตรชั่วร้าย แต่ เราข้ามอะไรไปบ้าง
ก็ ภาพดีกว่าตอน
ไหนๆเราพูดถึงความรู้สึกและแย่ๆของด่านนี้ไปแล้วหลายๆอัน
บอก
แต่ด่านมันสนุกนะ ด่านมันสั้น
อ่าน่าจะแย่จริง
เราต้องพูดในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า unique ที่ด่านนี้มีให้เรา แต่เรา abuse มันเล่นเปล่า เนื่องด้วยพอน้ำมันขึ้นนะน้ำขั้นแรกอะมันตื้น มอนอะมันเหยียบได้แบบสบายใจเฉิบแบบไม่แคร์เว้ย แต่พอน้ำขึ้นสูงแค่หนึ่งระดับเท่านั้นแหละปัง
อ๋ออันนั้นกดอันนี้กดดิฟพร้อมกันเซฟ
ขามอนมันไม่ถึงพื้น ขาหนูไม่ถึงพื้นเป็นยังไง ตาย หนูไม่ตายหมดเลย แล้ว มันดียังไงอ่ะ มันได้ผลยังไงล่ะ ความฮาแล้วก็คือ
ใช่
เรายิงคาน้ำไง
อันนั้นคือคนที่คนแตกส่วนใหญ่คือมึงเสือกกดพร้อมกันแค่นั้นเอง
ใช่กูเจ็บ กูเจ็บต่อต่อไปเรื่อยๆต่อต่อไปเถอะ แต่การต่อของมันเบากว่าพวกมอนตีทีหนึ่งแน่ๆ แล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วมานั่งตีมันชั้นบน
ดูแล้วรอบนี้นะ เดินมาโซนนี้เลย
เห็นว่า เฮ้ย assassin อยู่ห่างจัง แต่กูอยู่ในน้ำ มันกระโดดใส่กูดิ กระโดดมาดิกระโดดเสร็จมันตายเอง
หมุนนี่
มันก็เป็นอะไรที่ฮาฮาแบบฮาชิบหายเลย เป็นเรียกว่า easy mode ได้เลยนะ จริงๆ อย่างเช่นอีเวนท์ที่เมื่อกี้เพิ่งบอกว่ามันแย่มาก อย่างตอนปีนบันไดขึ้นชั้นบนเนี่ย ถ้าเราอะ ไม่วิ่งหนี เราอยู่ตามน้ำน่ะเขาก็ขึ้นกันไป มอนมันจะกองกันเยอะมาก
เดี๋ยว
และเราก็ตีฟรีเลยเว้ย ตีเกือบฟรีแหละ มันตีสวนมาได้บ้าง บ้างแบบเล็กน้อย
แล้วตอน
และพอตีแม่งเสร็จปั๊บแม่งตายทั้งกอง special elite โผล่มาก็ easy ไงไม่ต้องเครียดเยอะ มันแบบโอ้ย
เพราะมันเขาไม่มีทุกเล่มตั้งแต่ต้น
พวกมึงเอากูตาที่แล้ว ตานี้กูเอาพวกมึงคืนคืออร่อยอะอร่อยจริงๆในการเอาคืน
อันนี้ต้นด่านนะแล้วต้น
รสชาติของคำว่า revenge มัน perfect อะ กูล้างแค้นพวกมึงได้อะในการตัวโซโล่ และก็มาแจ็คพอตตอนบอสแทน อ่ามอนเกิดใส่หน้า แทสเกิดใส่หน้าทั้งกองพร้อมกัน
สุดท้ายแล้ว
หน้าและหลังกูจบเลย
สุดท้ายละ
ตูก็ไม่เล่นสายแทง
เฮ้ยมันจะมาตรงนั้น
เอาตัวรอดอย่างนั้นไม่ได้หรอก ถ้าโดนลุมหน้าหลังพร้อมกันอะ
ตรงกลางอ่ะ
เขาเรียกว่าเกมก็เกมกูไป
หรือเปล่าวะ
เราก็ยอมความกันเนาะ
ตรงกลางหรือว่ามันทำกันอยู่วะ
เรื่องเรื่องของ challenge ด่านเนี่ย ไม่มี challenge ที่ทำได้ง่าย มากๆ แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วย ส่วนตัวก็เลยมองว่าสบายดีนะ และกรอบอีก กรอบแม่งสวยอีกกรอบแม่งหมุนติ้วๆ เห็นแล้วกูแบบ อืม ใจฟู กรอบสวยไม่สวยตูไม่รู้ ตูชอบกรอบอะไรก็ตามที่มันมีขยับได้เลยมันแบบ หัน คนเห็นแล้วคือต้องหัน หันมาดูมัน นี่แหละ คือกรอบที่ชอบ
ไม่มี ตอนแรกกูนึกว่าทาง
ก็ใช้แหละ แต่ว่าอาจจะไม่ใช้เท่ากรอบปีบหรอก กรอบปีบใช้หนักมากแน่นอน กรอบที่กูทนทรมานทำ
มันมีลงขึ้นลงขึ้นหน่อย
แล้วด่านนี้ก็น่าจะหมดแล้วความรู้สึกของด่านนี้ ทิปทริคด่านนี้อื่นๆก็ถ้าแนะนำนะ เดินกันเกาะเป็นกลุ่ม
ๆปล่อยไปแล้วกัน
ถ้าเดินแยกเมื่อไหร่ ไอคนที่อยู่ใกล้อีเวนต์สุดท้ายมากเท่าไหร่ คนนั้นจะเจอ horde เยอะมากเป็นพิเศษ
โอ้ยาเลย
เอ่อ มันใช้สูตรเดิมก็คือ ใคร progression อะเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องของด่านอะ
แล้วก็ให้เรา
ใครอยู่ไกลสุด ตรงนั้นอะคนโดนเยอะ จะมีมอนไปหาคนนั้นเยอะสุด ซึ่งอีเวนต์สี่กับตรงอีเวนต์ห้า อีเวนต์ห้ามันค่อนข้างลึก อีเวนต์สี่อ่ะ ใครอยู่ตัวอีเวนต์สี่นะ เตรียมเดิน เตรียมเจอเลย อยู่อีเวนต์สี่ปั๊บ คนอื่นอยู่อีเวนต์หนึ่ง บอกเลยอีเวนต์สี่
ฟังวันนี้สักครึ่ง
แตก คนเยอะแน่ๆ มอนเยอะจัดๆ special เอาแต่แม่ง เลยแนะนำด่านเนี้ย อย่าแยก ทำไม่ห้าว ห้าวพอจะแยกก็แล้วแต่ แต่บอกจริงว่า
ถ้ามันเอาสไนถ้ามันเอา
อันตรายเกิน
Vermintide มา sniper มามันจะยากแค่ไหนวะ
ด่านนี้ไม่ค่อยแนะนำการแยกกันไป นอกจากเล่นเรียคูณนะ เล่นเรียคูณก็แยกไปเถอะ มันไม่ต่างอะไรกับชีวิตหรอก
นะ
<laughs> คราวนี้ก็จบละสำหรับในเรื่องของ ความรู้สึกด่านจะอธิบายด่านบ้างๆนิดน้อยเนาะ อ่า ไม่เล็กน้อยหรอกรอไปสิบห้านาที คราวนี้ก็พูดถึง plan ในการทำวิดีโอเรื่อยๆนะ ช่วงเนี้ย ก็เห็นเขามีวิดีโอ Vermintide มาบ้าง ซึ่งวิดีโอ Vermintide ที่ส่วนตัวจะมาออกเนี่ย
อันนี้อันนี้เพิ่งตาแรกกันเลยใช่ไหมเพิ่งเข้า
มี list ไว้เยอะอยู่ ก็อย่างเช่น อาชีพทุกอาชีพ แบบเชิงลึก ลึกแบบลึกอะ่ะ คือเล่นแล้ว
มั่วทรงใช้ได้
สมองใสแน่ๆ ดูปั๊บ เฮ้ย
หกนาทีเดี๋ยวเข้าไปร่วมกวนได้
กูทำอย่างนี้ได้นี่ กูทำแบบนั้นได้ กูอลังการ กูหูตัวนี้เท่แน่นอน มีอะไรอย่างเงี้ยให้ทำ
ได้ก็ก่อนจะเล่นก็อัพอัพ
ให้ได้ดูแน่นอน ซึ่งในวิดีโอพวกนี้ส่วนตัวจะไม่ได้เป็นวิดีโอประมาณว่า เฮ้ย ต้องใช้แบบนี้เท่านั้น
เพราะด่าน
แต่ไม่ใช่ขนาดนั้น จะเป็นเหมือน choice ให้คนเล่นได้เลือกมากกว่า คนดูได้ดูได้เลือก
คือไม่รู้ไงว่า
เพราะว่าส่วนตัวมันไม่มีคำว่าบิวไหนในเกม
กูแหละชอบ
ที่เรียกว่า perfect ที่สุด
ไอ้พวกออก
ไม่มีบิวไหนในเกมที่เหมาะกับมือทุกคน
ล้มแล้วออกเหรอ
ไม่มี ตัวเลยทำบิว
มันเรื่องปกติ
หรืออธิบายให้เข้าใจที่สุดว่ามันทำแบบนี้ได้นะ เพื่อคนเล่นมันชอบ
ที่ปิง
มันยัง
เพราะอย่าง Swift Bow อย่างเงี้ยสมัยก่อนอะคนก็ไม่แตะหรอกนะ
มันล้มเพราะว่าอยากเล่นต่อ
คนแตะน้อยมากเว้ย
ไม่อยากล้มอะจะได้เล่นตาม
น้อยจริงๆกูแทบไม่เห็นคนเล่นเลย
อย่างเงี้ยแหละน่าจะความคิดพวกเนี้ย
ก็พอหลังจากเอา Swift Bow ไปเล่นบ่อยๆ อยู่ดีๆ Swift Bow ก็บูมมา
ทีก็เตะแม่งเลย
ก็ Hackbane ก็เห็นคนเล่นเยอะขึ้น Swiftbow ก็เยอะขึ้น แต่แรก
แย่
Javelin นะไม่แปลก
แย่สุดคือโฮสล้มแม่งกดออกเลย
แต่หลัง Javelin nerf ก็คือ Swiftbow อลังการมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็อย่างที่เห็นเกมเนี้ยมันมีวิธีการเล่นร้อยแปดพันเก้าเยอะจัด
สำหรับผมเหรอคือถ้ามันล้มล้มแล้วออกอะอันเนี้ยมือแต่ถ้าล้มถ้าตายตายแล้วออกอะอันนี้ยังผมยังพอได้อยู่
ไอคลิปวิดีโอที่จะทำเนี่ย จะพยายามครอบคลุมให้เยอะที่สุดด้วยนะเนาะ มา หลังจาก อาชีพเสร็จแล้วไม่ได้เรียงนะ แต่จะมีการสร้างอาวุธแน่นอน property ไหนดี property ไหนเด็ด trait ไหนดี trait ไหนดัง
เดียวอ่ะ
trait ไหนน่าใช้อธิบายครบหมดจด เพราะแน่นอนตูก็หาข้อมูลมาก่อน ตูเลยค่อนข้างจะ confirm เรื่องพวกนี้ ไอ้พวกเนี้ยก็จะมีแน่นอน และที่สำคัญสุดคือ tip trick สอนผู้เล่นใหม่ อันเนี้ยมีแต่เนื่องด้วยเอ่อ range ของเนื้อหา มันค่อนข้างกว้างมากๆ มันเลยทำให้รู้สึกว่า
มีอะไรให้มึง
กูจะทำยังไงดีให้มันเล็กลง
ขามึงเลย
ใช้คำนี้นะทำไงดีให้มันเล็กลง ให้มันแบบกรอบแค่นี้พอนะไม่ต้องเยอะ มันค่อนข้างจะยากตัวนี้แหละ แล้วก็มีคลิปอาวุธด้วยว่าอาวุธไหนท่าไหนควรใช้ก็จะมี แต่ว่าอาจจะโดนช่วงเนี้ยอาจจะโดนคั่นไปหน่อย เพราะว่าตูกำลังติดสิ่งที่เรียกว่า Final Fantasy เจ็ด Remake เอ้ย Rebirth ตูแบบโอ้ย กันขอขอชิ่งตีหนูไปหา waifu ทั้งสองคนก่อนละกัน <laughs> ก็จะมีคลิปวิดีโออื่นๆเกมอื่นๆอ่ะมาเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่าตูเป็นคนที่เล่นเกมค่อนข้างเยอะ ใช้คำว่าเยอะมากๆไหมก็เยอะมากแหละ
กูว่าน่าจะต้องยื้อ
เล่นหลายสไตล์เล่นหลายแนว มีเกมไหน request ก็จะหรือแนะนำให้ลองเล่นก็บอกได้ เพราะตูก็เล่นมาเยอะเหมือนกัน
โอ้ย
ตามนี้แหละ นี่แหละแผนทำวิดีโอหลายๆเกมทำไกด์สำหรับผู้เล่นใหม่อยากดูก็เรื่อยๆ ถ้ามีบิวไหนอยากให้ลองทำบิวไหนอยากลองดู two solo ไหนอยากเห็น สามารถคอมเมนต์ได้เลย แต่เพราะว่าการ two solo มันก็อยู่ที่ว่าอาวุธด้วยเนาะอยากเห็นอาวุธแบบไหน คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวตูไปทำเพราะว่าถ้าไม่มีตูก็นั่งใช้อาวุธที่แบบว่าอยากอารมณ์ไหนอยากใช้ก็ใช้อะ <laughs> อารมณ์ก็จะประมาณนั้นนะนะไม่ได้ meta จ๋าด้วยอาวุธที่จะใช้ส่วนใหญ่ มาสำหรับทุกคนที่ได้ดูยันจบขนาดเนี้ยจะยี่สิบนาทีเนี่ย โอ้โห จิตใจพี่ท่านทำด้วยอะไรครับ คุณพี่ทุกท่านนั้น
ที่มันมีอะไร
เรียกว่า
แม่งโคตรเมา
เป็นแรงใจขั้นสุด กราบขอบพระคุณแบบกราบแบบนี้เลยอะ
ก็ชื่อไงเลจิ้งเลจิ้ง
ตูเซอร์ไพรส์นะเนี่ย เป็นตูตูนั่งดูคลิปตัวเองตูคิ้นตายหาฟังเสียงตัวเองและคลิ้น <laughs> โอ้แต่ดูขนาดนี้ได้แบบขอบคุณจากใจจริงแบบกูควักหัวใจเอาให้เลย ก็เพราะว่ามีคนดูอย่างเงี้ยแหละทำให้ตูอยากทำคลิปต่อไป พยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแบบช่วยคนไปเรื่อยๆสำหรับพวก vermintide ส่วนคลิปอื่นก็ปั่นๆถ้าเรียกเสียงหัวเราะได้ก็มีได้ก็ขอน้อมรับเรียกอะไรดี <laughs> ตัวเป็นคนที่พูดประดิษฐ์คำไม่ได้เก่งขนาดนั้น พูดตรงๆเหมือนหมา
ไม่ใช่ปีหนักสัตว์ที่กูหมั่นไส้ มึง อาร์ พี จี บอสไม่หยุดเลย
พูดตรงๆง่ายๆ ขวาปลาซาก easy easy
เพื่อ
แต่กูไม่ใช่หมา กูเป็นไหล
ไม่ อาร์ พี จี บอสก็โดนบอส
ดังนั้น ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
โง่ตรง
ถือ
โยกกันหน่อยโยกกันหน่อยโยกกันหน่อยผมบอก
นั้นแหละ แต่ละกูคือเพื่อ
ถือ อาร์ พี จี เสียของมากเลยทำแบบนั้นนะ
เออ
ใช่พี่
เฮ้ยนี่ปล่อยบอสนะนะกูแป๊บนึงนะโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเลจิ้งโดน damage บอลลงมั้ง มี Gatling มี Gatling กูทำอะไร Gatling ไม่ได้
เดี๋ยวยิงให้ตาย
แล้วเป็นช่วงเกมลดราคาอยู่ด้วยนะน่าจะมีผู้เล่นใหม่หลงมาแน่เลยบางที
โอ้เยอะเยอะพี่เยอะเลยอ่ะ โอ้ย